สวัสดีครับวันนี้ผมจะนำเสนออันตรายสารปรอทก่อโรคภูมิต้านตนเอง หากพูดถึงสารปรอทเราจะนึกถึงปรอทวัดอุณหภูมิและปรอทที่ใช้ผสมสีหลายคนอาจจะเคยได้ยินว่ามีอันตรายต่อระบบประสาทและสมอง จากการศึกษาล่าสุดจากมหาวิทยาลัยมิชิแกนประเทศสหรัฐอเมริกาพบว่าการที่ร่างกายได้รับสารปรอทหรือสัมผัสกับสารปรอทจะก่อให้เกิดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคภูมิต้านตนเอง หรือ <coughs> เช่นโรคปลอกประสาทอักเสบ โรค SLE โดยเฉพาะในผู้หญิงซึ่ง ความเสี่ยงที่เกิดขึ้น จะเกิดได้แม้ว่าได้รับในปริมาณเพียงเล็กน้อย แหล่งที่มาของสารปรอทที่ผู้หญิงมักได้รับ คือเนื้อปลาผู้หญิงมักนิยมรับประทานปลามากกว่าผู้ชายเนื่องจากเป็นแหล่งโปรตีนที่มีไขมันต่ำแต่มักจะมีการปนเปื้อนของปรอทดังนั้นหากจะรับประทานเนื้อปลาควรเลือกให้หลากหลายและมาจากหลากหลายแหล่งไม่ควรรับประทาน อาหารประเภทปลาชนิดใดชนิดหนึ่งติดต่อกันเป็นเวลานาน และซื้อมาจากแหล่งเดียวกัน อาหารจำพวกทะเลเช่นกุ้งหอยปูสัตว์ที่มีกระดองมักมีการปนเปื้อนของสารปรอทที่มีอยู่ในท้องทะเล เครื่องสำอางบางประเภทโดยเฉพาะประเภทที่ทำให้ผิวขาวกระจ่างใสอาจมีการปนเปื้อนของสารปรอทได้เนื่องจากสารปรอทในเครื่องสำอางจะไปทำกระบวนการการทำงานของเอนไซม์ไทโรซิเนส ซึ่งทำให้ร่างกายสร้างเม็ดสีผิดปกติผิวจึงมีสีขาวใสขึ้นสามารถตรวจสอบโดยชุดตรวจจากกรมวิทยาศาสตร์ ยาทาเล็บอาจมีการปนเปื้อนของสารปรอท เพื่อให้ยาทาเล็บแล้วดูเรียบเนียนขึ้น และทำให้เล็บแข็งแรงไม่เปราะหักง่ายรวมถึงยังช่วยให้ยาทาเล็บเกาะติดบนเล็บได้ทนนานมากขึ้นผู้หญิงมักเสี่ยงการได้รับสารปรอทจากยาทาเล็บได้ รับเข้าสู่ร่างกายจากทางระบบทางเดินหายใจทางผิวหนังและทางระบบทางเดินอาหาร เพราะยาทาเล็บ แล้วหยิบอาหารเข้าปากหญิงตั้งครรภ์ และให้นมบุตรยิ่งควรต้องระวังเป็นอย่างมากเพราะสารปรอทและสารเคมีอื่นที่ปนเปื้อนอยู่ในยาทาเล็บจะส่งผลต่อความผิดปกติของทารกได้ ยาย้อมผมผู้หญิงในสมัยนี้นิยม การย้อมสีผมเพื่อความสวยงาม ยาย้อมผมบางประเภทได้มีการเติมสารปรอทเพื่อให้ผมเงางามขึ้นและสีติดทน นาน นอกจากนี้ยังพบว่าหากได้รับสารปรอทเป็นระยะเวลานานจะส่งผลให้เกิดการสะสมพิษในไตทำให้ไตอักเสบและวายได้รวมถึงทำให้สมองเสื่อมและถาวร องค์การอาหารและยาของประเทศสหรัฐอเมริกาได้แนะนำให้ผู้หญิงโดยเฉพาะผู้หญิงที่ตั้งครรภ์และให้นมบุตรว่าไม่ควรรับประทานอาหารทะเลและปลาที่มีความเสี่ยงต่อการปนเปื้อนของสารปรอท เช่นปลากระพงดาบปลาฉลามปลาทูน่า ปูหอยในปริมาณเกินกว่า 200 กรัมต่ออาทิตย์หรือไม่ควรเกิน 1-2 ครั้งต่ออาทิตย์ อีกวิธีที่สามารถช่วยลดการได้รับสารปรอทคือลดความเสี่ยงที่ได้รับสารปรอทโดยหลีกเลี่ยงการใช้เครื่องสำอางที่ไม่ได้รับมาตรฐานหรือไม่ได้รับสัญลักษณ์ความปลอดภัย หลีกเลี่ยงการทาเล็บติดต่อกันเป็นเวลานานและหลีกเลี่ยงการทำสีผมบ่อยครั้งก็จะช่วยลดการได้รับสารปรอทเข้าสู่ร่างกายได้